นี่คือสรุปเรื่องการบันทึกบัญชีแบบเบื้องต้น เข้าใจง่าย ๆ กันนะครับ เราจะมาลองดูเคสตัวอย่างกันนะ จะได้เห็นภาพชัดๆ สมมุติว่ามีร้านเสริมสวยชื่อดวงใจ เขาไปซื้ออุปกรณ์ใหม่เอี่ยมเลย มูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าเขาจ่ายเงินสดไปแค่ หมื่นห้าพัน บาทก่อน อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่านักบัญชีเขาจะวิเคราะห์แล้วก็บันทึกเรื่องนี้ยังไง อย่างแรกเลยนะครับ นักบัญชีเนี่ยเขาจะเริ่มสวมบทเป็นนักสืบก่อนเลย เขาจะถามตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยกิจการได้อะไรมาแล้วเสียอะไรไปบ้าง ในเคสของร้านดวงใจ สิ่งที่ได้มาก็คือ อุปกรณ์เสริมสวยใช่ไหมครับ เป็นสินทรัพย์เพิ่มขึ้นมาเลย สี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนที่เสียไปก็คือเงินสด หมื่นห้าพัน บาท แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบนะ เพราะว่าไอ้ส่วนที่ยังติดเขาไว้อีก สามหมื่น บาทเนี่ย มันจะกลายเป็นเจ้าหนี้การค้าครับ ซึ่งก็คือหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง โอเค พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะจดทั้งหมดนี้ลงไปในบัญชีได้ยังไงล่ะ ไม่ให้มันงง ตรงนี้ล่ะครับที่หลักการบัญชีคู่จะเข้ามามีบทบาท หลักการมันง่ายมากเลยครับ คือทุกอย่างต้องสมดุลต้องเท่ากัน เราจะบันทึกฝั่งซ้ายที่เราเรียกว่าเดบิตเนี่ยสำหรับสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น ก็คืออุปกรณ์ สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็บันทึกฝั่งขวา the credit สำหรับสิ่งที่ลดลงกับภาระที่เพิ่มขึ้น ซึ่งก็คือเงินสด หมื่นห้าพัน บาท บวกกับเจ้าหนี้อีก สามหมื่น บาท เห็นไหมครับ ยอดรวม สอง ฝั่งมันเป๊ะเลย สรุปง่ายๆเลยก็คือ ทุกรายการค้าจะมีอย่างน้อย สอง ด้านเสมอครับ คือสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่เสียไป ซึ่งต้องบันทึกให้มันดุลกันเป๊ะๆในทางบัญชี